สำหรับใครนะครับที่ชอบมากๆนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ และกดติดตามให้ผมนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย และสามารถมาสมัครสมาชิกกันได้นะครับ มีตั้งแต่เลี้ยงขนม 35 บาท เลี้ยงข้าว 150 บาท และเติมเกม 200 บาทนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนผมเพิ่มอีกนะครับ สามารถกด Super Thanks มาได้เลยนะ และสามารถเลือกราคาได้นะครับเพื่อที่จะเป็นสีเท่ๆในช่องแชทของเรานั่นเองนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม เอาละครับผมก็วันนี้ผมจะมารีวิวเมาส์นะครับ ที่ผมเพิ่งสั่งซื้อจาก Lazada เลยนะ ก็คือเมาส์ VXE R1 Se นะครับ เป็นเมาส์ราคาประมาณ 600 บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้ามันลดราคาเป็นช่วงลดราคาและใส่โค้ดเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ 500 กว่าบาทนั่นเอง ซึ่งผมไม่ได้ใส่โค้ดไม่ได้อะไรเลยนะ ก็จะไปอยู่ประมาณ 680 บาทนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ตอนที่ผมแกะกล่องนั่นเอง โอเคครับผมนะ นี่คือตัวกล่องของเมาส์นั่นเอง นี่กล่องจะเป็นสีดำแต่ผมสั่งสีขาวมานะ แล้วก็จะมีนี่ครับของแถมที่ผมแกะกล่องพัสดุมาจะเป็นพวงกุญแจรูปกบนะ มาเดี๋ยวแกะกล่องกันเลยนะครับ โอเค เปิดกล่องมานะครับ ก็จะเป็นใบรับประกันนะครับ ไม่ใช่ใบคู่มือนะ เป็นใบรับประกันนะครับ ของ VXE นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่นะครับ เป็นใบของแบรนด์มันนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นสายนะครับ Type A to Type C นะครับ เอาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็นี่คือพระเอกของเราเลย เมาส์นั่นเอง สีขาวจั๊วะ เดี๋ยวแกะออกจากซองแป๊บนึงนะครับ โอเค นี่คือเมาส์นะครับ นี่ คือแบบว่าเบามาก เบาจัด สกอร์อะไรก็ปกติดีนะ ข้างล่างจะมีตัวรับสัญญาณนะครับ ให้แงะออกมานะ นี่นะครับ เป็น receiver นะครับ โอเค เดี๋ยวผมแกะออกมาก่อนนะ โอเค มันไม่ต้องแกะนะ มันเคาะออกมาก็หลุดมาเลย แล้วก็ปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ โอเค ใส่เสร็จแล้วนะครับ ความรู้สึกแบบว่ามันเบามากเลยอะเมาส์ตัวเนี้ย นี่ VXE R1 Se เป็นไง ราคาไม่ได้แพงมากนะ ไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ หลักร้อยเท่านั้นเอง นี่ แจ่มแมว โอเคก็หลังจากที่ผมลองใช้มานะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า เป็นเมาส์ที่เบา แบบว่าเบาจริงนะครับ คือตอนที่เขามาส่งเนี่ย ผมจับกล่องดูคือแบบว่าผมคิดว่ามันไม่ได้ของด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> คือมันเบามากครับผม เบาแบบเบาจริงเบาจัง เบา <laughs> เบาแบบเบาเบา ซึ่งมันจะมีรุ่น Pro ด้วยครับ รุ่น Pro คือจะเบากว่านี้ แต่ราคาก็จะประมาณ 1,000 บาท 1,000 กว่าบาทประมาณนั้นนะครับ ผมก็จำราคาไม่ได้ แต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมี polling rate กับสเปคที่แตกต่างกันนะครับนะ อย่างเช่นรุ่นนี้เป็นรุ่น SE ใช่ไหมเซนเซอร์ก็จะเป็นเซนเซอร์PAW 3395 SE นะครับ ส่วนของ DPI นะครับ จะปรับได้ 18,000 DPI นะครับผม ส่วนน้ำหนักของ VXE R1 SE นะครับ อยู่ที่ 51 กรัมนั่นเอง เป็นเมาส์ที่เบามากๆ Polling rate ของเจ้าตัวนี้นะครับ คือปรับได้ 1,000 ถึง 2,000 เฮิรตซ์นะครับ ซึ่งถ้าจะปรับ 2,000 เฮิรตซ์เนี่ย ต้องซื้อ dongle มานะครับ ถึงจะสามารถปรับ เพิ่มเป็น 2,000 เฮิรตซ์ได้นะครับสำหรับ polling rate นะ ค่า IPS อยู่ที่ 400 นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า polling rate เนี่ย ถ้าสเปคคอมไม่ได้แรงมากนะครับ คือเป็นแบบขั้นต่ำเป็นคอมเก่าๆที่ไม่ได้แรง ซึ่งแนะนำว่าอย่าปรับ polling rate เยอะนะ เพราะมันจะกินสเปคเครื่องมากๆครับนะ ใครที่ใช้ polling rate แบบว่า 1,000 2,000 หรือว่า 4,000 เนี่ย จะต้องเป็น CPU ที่ค่อนข้างแรงพอสมควรเลย เพราะมันกิน CPU มากนะครับสำหรับใครที่จะซื้อไปแล้วจะใช้ polling rate เยอะๆ นั่นเอง อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะ เป็นความรู้สำหรับคนที่ไม่ได้เซียนเมาส์นะ ผมก็ไม่ได้เซียน ผมรู้แค่นิดเดียวนะ ซึ่งไม่ได้เป็นกูรูเรื่องเมาส์อะไรขนาดนั้น รู้แค่บางอย่าง นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ เขาเคลมมาว่าอยู่ได้ถึง 35 ชั่วโมงนั่นเองนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ผมที่ทดลองใช้เมาส์มาแล้วประมาณ สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ใช้มาระยะหนึ่งแล้วก็ รู้สึกว่าเป็นเมาส์ที่เบาแล้วก็คุ้มค่ากับราคา มากๆเลย ซึ่งถามว่ามีเมาส์ลงเมาส์หลอนอะไรไหมต้องบอกว่าไม่เจอนะ ตอนนี้คือยังไม่เจอเมาส์หลอนนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ที่ดีมาก สุดท้ายนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ร้านที่ผมสั่งซื้อเอาไว้นะครับสำหรับ ใครที่อยากจะได้เมาส์ตัวนี้ ไว้เล่นเกมนะครับ ก็ เหมาะสำหรับคนที่จะเริ่มต้นใช้เมาส์ wireless นั่นเองนะครับ เป็นเมาส์ที่ราคาไม่ถึงพัน แต่ได้ขนาดนี้ผมว่าโคตรคุ้มเลย โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อน และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อะยังก่อนคลิปยังไม่จบครับผมลืมไปว่ามันมี driver ของตัวเมาส์อยู่นะครับผมนะ ซึ่งถ้าใครโหลดมาแล้วนะครับมันจะเป็นภาษาจีนนะตอนแรกซึ่งมาเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะนี่ตรงนี้นะครับ ให้กดเข้ามาที่ตัว Device Center นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ อันที่ 3 นะรองจาก Device Center อันที่2สิไม่ใช่อันที่ 3 เป็นอันที่ 2 นะครับนะ ก็ นี่ ตัวเลือกภาษาจะอยู่ตรงนี้ก็เลือกภาษาอังกฤษนะครับผมนะมันมีภาษา อยู่ 5 ภาษานั่นเองนะตอนแรกจะเป็นภาษาจีน ซึ่ง ลิงก์โหลด driver เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง description นะครับ จะอยู่ใกล้ๆกับลิงก์สั่งซื้อนั่นแหละนะ ก็จะเป็นพวกเอาไว้ดูแบตเตอรี่นะครับ ดูว่าเราจะตั้งค่า macro อะไรยังไงนะครับนะนี่มันจะมีปุ่ม ให้เลือกตั้งค่าตามใจฉันเลยนะ DPI ก็สามารถดูได้ตรงนี้นะครับ Performance Setting ก็จะเป็นตัวเลือก polling rate อยู่ข้างบนนะ ก็จะมี 1,000นะนี้พวกนี้นะครับ ซึ่งผมปรับ 150 นะ เพราะว่า 1,000 แล้วแบบว่ามันเล่นเกมแล้วมันหน่วงๆนะ ซึ่งยังไม่ได้อัพ CPU นะ คอมกาก ซึ่งมันจะใช้ CPU เยอะมากนะครับ ซึ่งยังไม่ได้อัพก็เลยปรับไว้แค่นี้ก่อนนะ ก็ตรงนี้ก็อะไรไม่รู้นะครับ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับสำหรับลิงก์โหลดเจ้า driver ของตัวเมาส์ VXE Dragonfly R1 Se Plus นั่นเองนะ โอเค จบคลิปได้ละ พอหมดทุกอย่าง